โดยสบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าแล้วก็น้องโตโน่พี่น้อง
สบายดี
มันสิไปหมดในไสผี เอาลงไป เต็มอยู่ โอ้ย โต
ก็มีค่ะ บ่เผ็ด เห็นว่าน้องเท
ก็ยาแล้วมีอ่อมอยู่
กบก็ซื้อให้แล้ว
นั่นนะ ให้น้องโตโน่ขั่วหมูพี่น้อง ซอยละ
ต้มไข่กิน
โอ้
แจ่วก็ลืมกิน หาขั่วไปเกะมาว่า
<laughs> มีแต่แจ่วบ่ แล้วมาขายเพิ่งบ่ โอ้ สูตรไอ้โตโน่บ่ธรรมดา ได้ใส่หัวน้ำตาล <laughs> จัดไป
ใส่ให้
อีหยังอีก
เบิดละ
เออ
ใส่นี่ เกลือบ่ใส่ได้
เออ แล้วแต่เจ้า มื้อนี้ก็พากันเข้าไปใส่บาตรหมดคู่คนเลย
ข้าวบ่อยากพอ
น้ำตาลนี่ได้
เฮ้ย ลืม เบิ่งกันนะ
เออ เบิ่งน้ำเลยบ่พอแล้วดีโลด โอ้ เชฟโตโน่ ขอแต่เบิ่งแต่น้ำก็ฮู้แล้วว่าบ่พอหยัง โอ้ บ่ได้ธรรมดาเด้อนี่ ตอนไหนเอาลงนี่
จักหน่อยเลย
เออ จักหน่อย จักหน่อย ลงไปแล้วนี่ ขั่วหมูพี่น้อง อาหารแลงเฮา แล้วก็มีอ่อมกบนำ เครื่องเทศเราก็ใส่ไปแล้วเนาะ กระเทียม หัวสิงไค ใบมะกรูด แล้วก็หมากเล่น เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว เสียงก็เปลี่ยนพี่น้อง เป็นหวัด
ผักบัว
ยังเอ้ย
ผักบัว
ผักบัวก็ใส่ลงไปแล้วบ่
มีบ่
จักเปิดเบิ่งดูไอ้ตู้ ไอ้โน่ ในตู้มีบ่ผักบัวผักหอม เอามาใส่โลด หอมก็ได้ ผักบัวก็ได้
ใส่ผักบัว ใส่ผักบัว มันดักติด ใส่คน มีหอมเปรย์นำ
อันไหนแล้วมันจะเป็นยัง
มีหอมเปรย์นำก็ยาก แซ่บนะ
ชิมก่อน
แซ่บแน่นอนบ่เฮ้ย นั่นแล้วมันต้องแซ่บแน่นอนอยู่แล้ว
แซ่บบ่แน่นอนไผสิกิน
แซ่บแล้ว
กินจะดอก
นี่จะเป็นอ่อมกบพี่น้อง อ่อมกบก็ใส่ หลายอย่างผักอีตู่ หัวสิงไคหมักเลน หมักขามผักบัว
มึงเกะกระโตมึงสิ
สุกแล้วบ่เฮ้ย
เออสุกแล้ว
สุกแล้วก็ปรุง ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อพู้นนั่นน่ะผ้าน่ะ ทางหน้า
คนกบนี่เนาะ
สุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟคันไผอยากหนังก็จีกินโลด ไผก็บ่ได้อึด
หนาวคักเป็นยังเหรอ
มันบ่เป็นหยังดอกหนัง
แต่แนวหนาวคักบ่ดีหอม อย่ากินเลยนะ มันผู้เดียวเอา
สุกแล้วพี่น้องนี่ โตโน่ว่าแซ่บขนาดให้มัก10เลย ให้เต็ม10เพิ่นว่าแซ่บแฮง บ่มีหักเลย ตอนนี้เขยหล่าจีหนังเค็ม
ใครสุกบ่บ่สิ
สุก ແລ້ວແຕ່ຊຸມເຈົ້າໄດ້ ຂ້ອຍກໍ
ໃສ່ແປ້ງນົວ
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຮັດເປັນປານໃດເດ້ ໝົກປາຊິວ.
ບໍ່ ພໍ່
ໃສ່ເກືອແປ້ງນົວນັ້ນແຫຼະ ຜັກກະແຍງ.
ຜັກອີ່ຕູ່ນຳ.
ເອີ ຜັກອີ່ຕູ່ກໍໄດ້ ບໍ່ມີຜັກກະແຍງກໍໄດ້.
ໄປແມ່ລູກ ໄປເອົາຜັກອີ່ຕູ່ນະ. ຈັກຢູ່ຜັກອີ່ຕູ່.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສາມໜຸ່ມບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕະກີ້ໜຸ່ມໜຶ່ງ.
ເອີ ຂ້ອຍນີ້ຍັງບໍ່ທັນປິດຊ້ຳ.
ສາມໜຸ່ມກຳລັງຊິ
ກຳລັງຊິໝົກປາຊິວ ມື້ເຮົາໄປສອນມື້ນັ້ນເດ້ເນາະ.
ລ້າງຢູ່ບໍ່?
ລ້າງກ່ອນກໍໄດ້ເວີຍ. ເອີ ລ້າງໂລດ ແລ້ວກໍຈີ່ໜັງນັ້ນແຫຼະ ໂຕໃດສຸກກໍທຸບໂລດເດີເດີ. ໂອ້ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄຟອອກແນວນີ້ນະເນາະ.
ເຮັດຄົນລະໝ່ອງບໍ່? ເອີ ຄີບໂລດ ກໍ່ສອງເຕົາໂລດ. ຕະກີ້ວ່າຊິ
ເອົາຜັກອີ່ຕູ່ໃຫ້ແດ່
ຕະກີ້ວ່າຊິສອງເມນູ ບັດນີ້ສາມເມນູ ສີ່ເມນູເລີຍ.
ເອົາຜັກອີ່ຕູ່ໃຫ້ແດ່. ເອີ ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ຮູ້ອອກບໍ່?
<laughs>
ຄືວ່າເຂົາໃສ່ອັນນັ້ນນຳບໍ່?
ໃສ່ຫຍັງເອີຍ?
ຜັກຫອມ.
ເອີ ໃສ່ກໍໄດ້ແຫຼະ ຫອມບົວນີ້
ເນາະ ຊອຍໃສ່ເນາະ.
ເອີ ຊອຍໃສ່ໂລດ ມັນແຮ່ງກະແຊບແຫຼະ ໃສ່ຫຼາຍຢ່າງກໍໄດ້. ຂົ້ວເອົາກໍໄດ້ ມັນຍັງສຸກໄວ.
ເນາະ ໝົກເຮົາເປັນຊົ່ວໂມງບໍ່ໄດ້ຫາອວດ.
ເອີ ໝົກມັນເຫິງເດ້.
ຂົ້ວເອົາໃສ່ຜັກຫອມຢູ່.
ໃສ່ອີ່ຕູ່ນຳ ຂົ້ວ ໃສ່ຫອມນຳ.
ເອີ ໃສ່ໂລດ.
ກໍເອາະເອົາ
ເອີ ເອາະເອົານັ້ນແຫຼະ.
ຜັກຕູ່ເດ້ຊະ ອີ່ຕູ່
ໄປເກັບມາໃຫ້ແດ່
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ສວນ.
ດຽວເຮົາພາໄປດອກ.
ເອີ
ໄປນຳກັນ.
ໄປນຳກັນ. ຢຽບເລີຍ.
ຊິຊອຍໜ້ອຍເດີ ຊອຍຊິໃຫຍ່ໆກໍໄດ້. ເອີ
ສາມໜຸ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດກັບເຂົ້າ ບ່າວ 10 ບ່າວ 14 15 16 17 18
ໄລ່ເລ່ຍ
<laughs> ໄລ່ເລ່ຍກັນ. ໂຫແຮງຫົວເລີຍ ໄລ່ເລ່ຍກັນ. ສຸກແລ້ວບໍ່? ສຸກແລ້ວທຸບໂລດເດີ.
ທຸບຊິໜູ.
ຈີກຂຶ້ນມາແລ້ວກໍທຸບຕອນມັນຮ້ອນໆ.
ນຳເອົາຜັກອີ່ຕູ່ມາຢູ່ນະ.
ເອົາ ທຸບ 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 ດຽວເຮົາຊິໄປເອົາໃຫ້ດອກຜັກອີ່ຕູ່ນະ. ຄັນໜັງສຸກແລ້ວຊິໂຕທຸບໂລດ. ໄປຫາຜັກອີ່ຕູ່ໃຫ້ໜຸ່ມໆກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມືດໆ ມີໂຊລາເຊວຢູ່ທາງນັ້ນ. ອັນນີ້ໃບກະເພົາ ຜັກອີ່ຕູ່ເຮົາຢູ່ທາງນີ້.
นี่พี่น้อง ผักอีตู่กะพอแต่หอมหน่อยนึงเนาะ พอ แม่น เขาบ่ได้ใส่ส้มบ่ เอาหมากเล่นใส่นำ ใส่เฮ้ย หมากเล่นโลด หมากเล่นในตู้น่
ะ ตอนนี้มันก็เริ่มเลยแหละว่ามันเริ่มเป็นป่น
<laughs> กะอย่ามันซะ มันจั่งกินง่าย คำเข้าตุ้ยโลด ขมอำลำ
ขมอำลำ <laughs> บ่ต้องขั่วแล้ว มาสดๆ
<laughs> เค็มขนาดบ่เนาะ
ทั้งเค็มทั้งขมเนาะ ทั้งส้มทั้งแซ่บเนาะ
กะซั่นสิว่าปลาหนังเค็มมันก็เค็มเลยเนาะ
เบิ่งรูปดู เสียพาหมอปิดโอ้ย
เค็มแซ่บๆเลย
โอ้ย สมซื่อหนังเค็มมาแล้วเนาะนี่
สมซื่อ หนังเค็มเว้ยเนาะ มันก็เค็มเลย
หนังบ่เค็มบ่ว่าเลยนะ
หนังบ่เค็ม
หนังเค็ม
ไปจี่มันใหม่พอ
เอาขึ้นมาไว้เทิงพี้เอ้ย นี่บ่หนังเค็ม ป๊าด กรอบอีหลีหลอเนาะ
แม่น
<laughs> กรอบอีหลี โอ้ย พอดี พอดี
ตามแบบชิ้นนะ เอาเจ็บแขว
ถ้าอ่องปลาสุกก็กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ในมือซื้อต่อ ซื้อต่อเต้นเลยอ่ะ
สามคนเนาะ
เฮาเตะบ่เป็น
เฮาเตะบ่เป็น
มีต่อมันสิม่วนกว่านี้ มื้อนี้เฮาไปเตะเขาให้ข่อยกินของเขากิน
เขาเตะในโรงเรียนน่ะ
กินข้าวเห็นบ่ จันก็ยังว่า
ลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
มึง